วันนี้มีครอบครัวใหญ่มารับน้องมินิแวนหนึ่งเดียวในร้านของเราไปแล้วนะคะ คันนี้เป็น HONDA FREED ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ คันนี้เป็นรถมินิแวนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แถมประหยัดน้ำมันอีกด้วย เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการนำรถไปส่งลูกน้อยเข้าโรงเรียน หรือเอาไปเที่ยวต่างๆได้เลยนะคะ คันนี้ได้เบาะหนัง เกียร์อัตโนมัติ สภาพสวยพร้อมใช้งาน ได้ประตูไฟฟ้าด้วย ไฮเทคมากค่ะ แถมคันนี้เรายังให้ชุดเครื่องเสียงลำโพงไปด้วยเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ขับรถไปร้องเพลงไป การเดินทางจะได้เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม จากการใช้รถคันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านนี้ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านเรานะคะ ทางร้านเราก็มีเจ้าหน้าที่ไปจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เพียงแค่เตรียมเอกสารที่ทางเราได้แนะนำไป ก็สามารถเช็คเครดิตจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่ามาที่ร้านอีกทีก็ตอนวันออกรถเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านอื่นสนใจรถมือสองที่มีคุณภาพ บริการด้วยใจคุณธรรม เช็คเครดิต จัดไฟแนนซ์ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ออกรถได้อย่างสบายใจเหมือนพี่ท่านนี้ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ดีดียูสคาร์ รถยนต์มือสองตะกั่วป่าได้เลยนะคะ